พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
กล่องนมพวกนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเก็บรวบรวมส่งโครงการหลังคาสีเขียวค่ะ แล้วก็ถุงวิบวับพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแยกเอาไว้เพื่อที่เราจะส่งไปทำบล็อกปูถนนได้นะคะลูก ส่วนขวดพวกนี้เนี่ยแม่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อที่เราจะได้นำไปขาย แล้วก็นำเงินไปสมทบทุนการจัดทำชุด พี พี อี ให้บุคลากรทางการแพทย์
ส่วนกล่อง ยู เอช ที นี้หนูขอนำไปบริจาคทำกระดาษอักษรเบรลให้คนตาบอดได้ไหมคะ
ได้สิคะลูก แล้วหนูรู้ไหมคะว่าโครงการจิตอาสาการทำความดีด้วยหัวใจของในหลวงรัชกาลที่สิบ พระองค์ก็ทรงเริ่มจากพื้นที่เล็กๆ รอบชุมชนพระราชวังดุสิตค่ะ ส่วนเราเราก็เริ่มวันนี้จากครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ มาเปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะลูก
ทำความดีด้วยหัวใจ หนูชอบคำนี้จังเลยค่ะ สิ่งดีๆ สามารถเริ่มได้จากที่บ้านเรา ขยายต่อสู่ชุมชน
ใช่เลยค่ะ
ทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ